ไปเนาะพูดไปว่าครูหวังได้ เห็นอะไรบ้าง ตอนนี้ครูหวังนะคะไปต้ม แต่กี้กินไปแล้ว 5-6 ฝักแล้ว เดี๋ยวฝักแก่นี่เอาตากแดดผึ่งแดดไว้ ผ่านไปแล้วครึ่งเคี้ยวได้ลูกเล็กๆอ่อนๆกินได้แต่ว่าพอนี้เราต้องแกะออกนี่ นะแกะออกเอาไปต้มก็ได้นะคะเพราะเม็ดของ แต่ตรงนี้โทษที เดินมาหามาใกล้ๆเครื่องเขา ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะยังเป็นเหมือนเดิม กำลังพูดถึงถั่วแฮกินข้าวหรือยังเอ่ย แต่ไปถ่ายทอดสดอยู่บนรถเดินทางไปที่ เขื่อนที่เป็นต้นน้ำของน้ำตกตะโตนนะคะน้ำตก ต้นจากลำต้นตามกิ่งก้านของเขาด้วยเนี่ยค่ะก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ ก็จะมีใบละใบย่อย3 3 3นะทำให้เป็นแผลที่ลิ้นเราได้ เนาะที่ลิ้นเราได้ ค่ะ โตค่ะ ครูหวังนะคะขอบคุณมากเลยนะคุณทิตวีกับแม่แดงเหลือนอัตวงศ์เนี่ยเนาะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยครูหวังก็ไว้นะคะ ต่อไป ผลของเขาก็คือฝักนี่แหละค่ะ นะฝักอ่อนนะก็จะเล่นได้เนี่ยครูหวังยังคิดอยู่ว่านะถ้ากินไม่ทันครูหวังจะเอาไปต้มกินเม็ดเลยเพราะว่าเม็ดเขาแก่นะแก่พอดีกินแล้วยังเหลืออยู่ สีแดงสีแดง มัน1 เซนถึง 1.5 เซนส่วนความยาวนะความยาวก็แล้วแต่นะคะประมาณตัวแฮตัวแรกคือถ้าหันหน้าไปทางนี้ นะ ขึ้นก็จะแวะมาทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยกันจะต้องให้คนที่มีศีลเสมอกัน นะให้มีศีลเสมอกันให้มีความชอบเหมือนกัน มา7 18 19 20 21ทำไปด้วยเงยหน้ามองไปด้วยนะคะ ค่าโฆษณา ถึงแม้จะมีโฆษณาเข้าแต่ไม่มีคนไปดูให้มันก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะนะก็เหมือนเดิมฉะนั้นเรา ชงใส่ตู้เย็นไว้เลยเรียกว่ากาแฟเย็น <laughs> นะ ปกติก็ชงกินร้อนๆแต่ว่าเมื่อวานนี้ นี่กาแฟได้ยินเสียงชัดไหมคะ ของมนุษย์เราเนาะ วงจรชีวิตตื่นเช้ามาทำอะไร <laughs> ตื่นเช้ามาถ้าเป็นแม่บ้าน เป็นผู้หญิงฝักลายนะคะฝักลายปกติเขาจะมีสองลักษณะคือเป็นพื้นสีเขียวล้วนนะเป็นเปลือกของเขานะคะ1 ชั่วโมงครูหวังก็จะสะสมนาที นะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเมล็ดพันธุ์ถั่วแห่ ขายถุงละ35 บาทมีเน็ตของเราเองค่ะพอมาใกล้ๆแล้วนะก็ยังมี2ขีดเหมือนเดิม <laughs> นะพอดีว่าเน็ตสะดุดค่ะนะเน็ตสะดุดก็เลยเดินเสร็จแล้วก็เลยว่าสบายสบาย วันหยุด อ๋อนี่ไง พูดถึงก็มาพอดีเสียงเปิด <laughs> เสียงเปิดต้องขออภัยนะคะขออภัยเพราะว่ามีรถ มารับซื้อของเก่านะคะสวัสดีค่ะแม่แดงเหลือนอัตวงศ์กำลังรับชมมาให้ว่าอ่ะครูหวังชอบดอกบานชื่นใช่ไหมส่วนอีกคนชอบดอกบานชื่นลงรูปบานชื่นก็ส่งมาให้ นะมาให้เราได้ทักทายอร่อยมากเลย ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงครูหวังไหม ได้ยินเสียงไหมคะ มาแล้วแป๊บๆครูหวังไปเอากาแฟมากินก่อนดีกว่าถือว่าเอามากินกับ ส้มตำมากินกับพริกป่นพริกแจ่วหรือปลาร้าบอง นะมากินนะเป็นถั่วเฮถั่วแระ ไปข้างนอกกลับมาก็มากิน อาหารปั่นอีกแล้วหมดนะก็บอกว่าหมดแล้วเหรอแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะปั่นนะเดี๋ยวปั่นให้ เขาก็มีประโยชน์ กินสดก็ได้แต่ว่าจะทำให้ท้องอืดนะเหมือนเป็นทั่วเม็ดถั่วทั่วไป นะคะเราต้องกิน ดีแล้วนะคะดีแล้วนะเป็นอะไร ที่ดีมากๆเลยที่เรานะแวะมาให้กำลังใจกันมาทักทายเรา นะ AI ก็จะดันไปหาคนนั้น ครูสมหวังสังเกตดูว่าเมื่อวันก่อน วันก็ฟังแม่นิดนึงแล้วก็ นะหลับไปอีกแล้ว กูหวังนะคะขอบคุณมากเลยนะคุณทิตวีกับแม่แดงเหลือนอัตวงศ์เนี่ยเนาะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยกูหวังก็ผู้ใหญ่บ้านนี่เนี่ยแม่นบ่ <laughs> เพิ่นเข้ามาชม <laughs> ว่าแม่นเด็กเดียวเนาะนักเรียนนี่นี่ นะ เป็นจิตติสอน7ห้อง8เล่มพอ8เล่ม ได้แล้ว1 16 10เราก็กินได้ นะแต่ถึงตำป่นไม่ต้องทำเปรี้ยวก็กินได้เจียวปลาร้าเจียวบอง พูดแล้วน้ำลายไหล <laughs> ตะกี้ก็กินไปแล้วนะคะเพราะว่าตลาดน้อยอำเภอแก้งคอเนี่ยเนาะ กูหวังไปเจอเนี่ยค่ะเป็นผักสวนครัว ผักสวนครัวชนิดหนึ่งไอดันมาให้เลย นะฉะนั้นคือคนที่ลงภาพอะไรเหมือนกัน AI ก็จะดันมาให้ นะดันดื่มน้ำดื่มท่าด้วยกันแล้วก็ไปมาถามข่าวข่าวกันแล้วก็ไปนะเราจะได้ไปหาเพื่อนได้เยอะๆค่ะแต่ว่าไปให้เป็นใช่ไหมคะ นะมันไม่ติดเอกสิทธิ์ของใครติดลิขสิทธิ์ของใคร เราก็หยิบมาทำได้เลยเพียงแต่ว่าเราอย่าไปเอาของเขามา ที่เพิ่นเปิดโหมดมืออาชีพเพิ่นกะสิมา ไลฟ์สดสะสมเวลา ครูหวังกะไลฟ์สดสะสมเวลาคือกัน ทั้งต้นมีเหลืออยู่ของเขาลูกเดียวอีกลูกหนึ่งนะคืออาจจะเน่าไปเนาะเจ้าของก็เลยเก็บให้ ให้เห็นชัดเจน ก็เป็นช่อนะช่อตามลูกของเขานี่แหละค่ะ นี่อย่างอันนี้ก็จะออกมา เนี่ย แล้วครูหวังก็ลง นะคะก็จะลงเวที ค้นข้อมูลเอาไว้แล้วล่ะว่าถั่วแฮถั่วแระ สรรพคุณก็มีอะไรบ้าง ตูมาแล้วเสียงรถมาแล้ว นะคะ รถข้างบ้าน
ผู้ลูกประเด็นเฉพาะทางแล้วบุญอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไปหลายคนเลย
อีหยังก็
โอ้เนื้อกินคือบ่สุกกินกระพริบตามพริกประเด็นกิน
ต้มแม่นบ่พ่อ
แล้วมันแก่บ่ล่ะ
ต้มมันแก่แม่ว่าที่ต้มอยู่
นางแม่นวล
ในสิ่งที่ เรา ได้รับผิดชอบแล้ว ถ้าเด็กสมัยใหม่นี้เป็นเด็กอาหารตามสั่งเนาะเด็ก แต่ตรงนี้โทษที <laughs> คือหนึ่งเป็นแบบสีเขียวล้วนไม่มีลวดลายแบบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นสี นะเขียวผสมสีแดงด้วย นอนดีแท้ลูก นอนดีแท้ ครูหวังก็จะว่าไปต่อ เข้าหาเยี่ยมบ้านคนไม่ได้ตีเป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่ ได้ไปถูกปิดกั้นอะไรไหม ไปทำอะไรผิดแล้ว AI ไม่ล้ำค่าเท่ากับใจ เราซื้อกันด้วยใจนะคะ ถ้าเราเอาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทานข้าวกันหรือยัง แม่แดงทานข้าวหรือยังคะ คุณทิตวีทานข้าวหรือยังเอ่ย เพื่อนขอบคุณมากอ้าวธัญนีเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ นะสวัสดีจ้า กำลังรับชมครูหวังอยู่ ครูหวังกับลูกพูดถึงเข้าไป ได้ยินเข้าไปเนาะเรามาดูลักษณะของต้น ทั่วไปของถั่วแฮนะคะ ขอบคุณต้นอยู่ที่บ้านเพี้ยเขาก็กินได้ นะแต่ถึงตำป่นไม่ต้องทำเปรี้ยวก็กินได้เจียวปลาร้าเจียวบอง พูดแล้วน้ำลายไหล <laughs> ตะกี้ก็กินไปแล้วนะคะเพราะว่าที่ระบบเน็ตเท่านั้นค่ะ เพราะว่าระบบเน็ตของเราถ้ามีปัญหา นะก็ไม่สามารถที่จะ ส่งไปสัญญาณส่งไปเคี้ยวได้ลูกเล็กๆอ่อนๆกินได้แต่ว่าพอนี้เราต้องแกะออกนี่ นะแกะออกเอาไปต้มก็ได้นะคะ